สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายอับดุลเราะห์มาน อับดุลอาซิส อัลสุไฮบานีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทยนายอับดุลเราะห์มาน อับดุลอาซิส อัลสุไฮบานีเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำนิวซีแลนด์มาก่อน นายเปโดรสวาเลนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยนายเปโดรสวาเลนเคยดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสด้านยุทธศาสตร์ประจำเลขาธิการองค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปสาธารณรัฐออสเตรียมาก่อน นายวลาดิเมียร์บาราบิคอฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเบลารุสประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญสาธารณรัฐเบลารุสประจำประเทศไทยนายวลาดิเมียร์บาราบิคอฟได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบลารุสประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย นายแจกดิชวาโกเบอร์ดัน จี โอ เอส เค ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมอริเชียสประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญสาธารณรัฐมอริเชียสประจำประเทศไทยนายแจกดิชวาโกเบอร์ดัน จี โอ เอส เค ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐมอริเชียสประจำประเทศมาเลเซียด้วย นายกุสตาโบ อาเบโต มาติโนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยนายกุสตาโบ อาเบโต มาติโนคือดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับภูมิภาคอเมริกาเหนือกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอาร์เจนตินามาก่อน นายฮุนซาเรือนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยนายฮุนซาเรือนคือดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศราชอาณาจักรกัมพูชามาก่อน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ สิบหก วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครทรงเปิดการประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ สิบหก โอกาสนี้พระราชทานรางวัล Princess Health Award แก่บุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม รางวัลบุคคลดีเด่นประเภทบริหารได้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล รางวัลบุคคลดีเด่นประเภทวิชาการประชาชนบุคคลทั่วไปได้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษลุมพิกานนท์ และรางวัลองค์กรดีเด่นได้แก่เทศบาลนครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนดจัดการประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นประจำทุกปีเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นวัตกรรมและความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายและกฎหมายด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยปีนี้จัดในหัวข้อ Smart City Smart Citizen เมืองพลเมืองอัจฉริยะเพื่อขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพหรือ Health Environment เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมกำหนดพื้นที่สาธารณะสร้างชุมชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจัดการคุณภาพน้ำสำหรับบริโภคตามมาตรฐานน้ำประปาดื่มได้จัดการอากาศที่ดีและดำเนินงานรองรับภาวะฉุกเฉินและสาธารณภัยขับเคลื่อนสถานที่ที่เอื้อต่อสุขภาพหรือ Health Setting จัดการสุขลักษณะของสถานที่หรือสถานประกอบกิจการที่พักอาศัยและชุมชนให้ได้มาตรฐาน ขับเคลื่อนประชาชนรอบรู้และสุขภาพดีหรือ Health People ส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยมีพัฒนาการสมวัยผู้สูงอายุมีแผนส่งเสริมสุขภาพที่ดีประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จถึงประเทศมองโกเลียแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ สองสามเก้า ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย ถึงยังท่าอากาศยานเจงกิสข่าน กรุงอูรันบาตา ประเทศมองโกเลีย แล้วเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงแรมที่ประทับแชงกรีลากรุงอูรันบาตา ณ ที่นั่นนายอรรถยุทธศรีสมุทร เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา ผู้ช่วยทูตทหารทั้งสามเหล่าทัพ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศมองโกเลียเฝ้ารับเสด็จ สำหรับการเสด็จเยือนประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะส่งงานทางวิชาการในการนำสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปจัดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม ให้แก่บุคลากรภาครัฐ อาจารย์และนักศึกษาของประเทศมองโกเลีย ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม และทรงเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร และวิทยากรให้การบรรยายพิเศษในหัวข้อหลักรวมทั้งจะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาชีววิทยาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระบรโอกาสให้คณะผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเฝ้าถวายสักการะและและทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นที่ระลึกงานฉลองพระชนมายุแปดรอบวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ประทานพระวโรกาสให้นายธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาส ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และผู้แทนคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน ฉลองพระชนมายุ แปด รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าถวายสักการะ และทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์เข็มที่ระลึก งานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ซึ่งสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีดำเนินการจัดทำเพื่อจำหน่ายให้ประชาชนได้ประดับเป็นที่ระลึก เพื่อความเป็นสิริมงคล นำรายได้โดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย เข็มที่ระลึกดังกล่าวมีลักษณะเป็นอักษรพระนามออปภายใต้เศวตฉัตรสามชั้นตามพระอิสริยยศ แวดล้อมด้วยแพรแถบสีแดงอันเป็นสีประจำวันประสูติคือวันอาทิตย์ บรรจุข้อความฉลองพระชนมายุแปดรอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สนใจสามารถโดยเสด็จพระกุศลในราคาเข็มละสามร้อยบาทที่กองคลังสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ทั่วประเทศ องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการบริหารจัดการป่าพรุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาสเพื่อนำแนวทางการพัฒนาไปปรับใช้กับป่าพรุพื้นที่อื่น วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยนางพิชยดาหัสภาครองเลรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะเดินทางไปยังโครงการบริหารจัดการป่าพรุโต๊ะแดงบ้านโต๊ะแดงอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการบริหารจัดการป่าพรุโต๊ะแดงทางด้านการบริหารจัดการขอบเขตพื้นที่ป่าด้านการบริหารจัดการน้ำด้านการป้องกันและควบคุมไฟป่าและด้านการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพของราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบเพื่อนำแนวทางการพัฒนาไปปรับใช้ในพื้นที่ป่าพรุอื่นๆตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในช่วงบ่ายองคมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมชมสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะทาง หนึ่งพันเก้าสิบห้า เมตรและเยี่ยมชมนิทรรศการการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าพรุโต๊ะแดงของราษฎรและเยาวชนบริเวณรอบรอบพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธรอาทิ อาหารแปรรูปจากหลุมพีผลไม้รสเปรี้ยวที่ขึ้นเฉพาะบริเวณป่าพรุขั้นตอนการทำแป้งสาคูผลผลิตจากฟาร์มตัวอย่างบ้านโคกโก ป่าพรุโต๊ะแดงเกิดจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสร้างประโยชน์แก่ราษฎรตลอดจนสร้างความสมดุลให้แก่ระบบนิเวศครอบคลุมพื้นที่จำนวนสี่อำเภอในจังหวัดนราธิวาสภายใต้การดูแลของศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่ สามร้อยห้า หมู่ สิบสอง ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ มีนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธี มอบให้แก่นายสนองจันทคาตอาศัยอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าวประสบเพลิงไหม้เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับความเสียหายทั้งหลังสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกันมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย วันนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง หมู่ ห้า ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจโดยมีนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีมอบให้แก่นายชันบุญงามอาศัยอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าวเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับความเสียหายทั้งหลังทั้งนี้การได้รับสิ่งของพระราชทานในความซาบซึ้งในพระมหากรุณาแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยอย่างหาที่สุดมิได้ รองประธานบริหารอาวุโสสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นผู้แทนพระองค์เปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้คุณหญิงลักษณาจันทรเลาหพันธ์รองประธานบริหารอาวุโสสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีในการเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อวิทยาศาสตร์การแพทย์ชาญฉลาดเพื่อสุขภาพที่ดีและเศรษฐกิจมั่งคั่งเพื่อเป็นเวทีให้นักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุขแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้และประสบการณ์ทั้งความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์งานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้มีความก้าวหน้าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป โดยมีนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุขนักวิจัยเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งด้านห้องปฏิบัติการและคุ้มครองผู้บริโภคจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนผู้ประกอบการและประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมประชุมครั้งนี้กว่า สองพัน คนซึ่งจัดขึ้นในรูปแบบไฮบริดทั้งออนไซต์และออนไลน์ พุทธศาสนิกชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดทั้งวันนี้ที่พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร มีศิษยานุศิษย์คณะบุคคลและประชาชนนำพวงมาลัยพานดอกไม้ผ้าไตรและสิ่งของไปถวายสักการะและลงนามถวายพระพรหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชได้มอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ลงนามถวายพระพรเป็นพระบรมฉายาธิ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและหนังสือเบญจศีลและเบญจธรรมพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทางนี้วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้าลงนามถวายพระพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณพระวิหารตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ